สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้มาถ่ายฮวกขาวให้เบิ่งครับ เบิ่งความคืบหน้านะครับ นะครับโตใหญ่ขึ้นนะครับนะครับเนี่ย แต่ว่าขายังบ่ทันออกนะครับ นี่ครับ พี่น้องเคยเห็นหรือว่า พ้ออยู่ไสมันเป็นฮวกอิหยังครับ ลอง ลองแนะนำมาเบิ่งครับลองบอกมาเบิ่งว่า มัน มันเป็นฮวกอิหยังกันแน่นะครับ ผมก็บ่แน่ใจนะครับ นะครับ แต่ที่แน่ๆนี่ เอามา เอามาอนุบาลไว้ครับ อ่าฮวกฮวกกบ
หนูว่ามันไม่ใช่อนุบาลแล้วนะหนูว่ามันเป็นประถมแล้วเนี่ย
ผมอ่ะ นี่ไงนี่ไงไหน
ประถม
อืมไหนตัวมัน
มันเป็นประถมแล้วมันไม่ใช่อนุบาลแล้วนะ
อืมไหนอ่ะ อืม ใครเห็นเปิดไหนครับ หมวกดำบ่ใครเห็นแต่ว่า หมวกดอนนี่หมวกขาวนี่ โอ้เด่นชัดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะ หวกมัน
โอ้พ่อตัวใหญ่เหมือนกันนะ
มันหวกอีหยังกันแน่นะครับโอ้ย โอ้ โอ้โน่นนั่นเริ่มจะออกขาออกยังนะ น่ารักน่ารักมากเลยนะครับ พูดนะ
หนูว่ามันเป็นปลาเอ้ยไม่หนูว่ามันเป็นกบ
นั่นนั่นนั่นเออเกิดมาก็เพิ่งเจอ
กินหญ้ากัน
นะครับพี่น้องเคยเห็นอยู่ใสคือว่ามันเป็นหวกอีหยังครับ อ่าซอยบอกนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะครับเด้อนะครับ
จะกินหญ้าได้พี่พอใส่แบบนี้
เออบางทีละบางทีละ อ่างวดนี้ออกอีหยังงวดนี้ออกอีหยังนะ
น้าใส่บ้านปู่
ขอเลขเบิ่งเนี่ย บ่ได้เอาธูปมาจุดให้เบิ่ง อ่ะ สำนี้ก่อนพี่น้องเนาะไทย ความคืบหน้าให้เบิ่งสำนี้ก่อน นะครับ สวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้งเบิ่งแย่งเจ้าของครับผม